เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนาฬิกากันนะครับผมซึ่งมันเป็นนาฬิกานารูโตะนะครับผมการ์ตูนที่ผมชื่นชอบมากนะครับชอบไม่ชอบดูเสื้อกูสิถือว่าเป็นคอลเลกชันนาฬิกาที่ผมรอมานานมากๆนะครับผมคือมึงจะยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอแค่เป็นนารูโตะนะครับผมซื้อหมดนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Limited Edition ของแบรนด์ Seiko นะครับก็คอลเลกชันนี้นะครับเป็นคอลเลกชันของปี 2020 นะครับเป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์ Seiko กับนารูโตะโบรูโตะนะครับผมซึ่งมีหลากหลายลายให้เลือกมากๆ จริงๆผมอยากได้ของซาราดะกับโบรูโตะด้วยนะแต่ผมเป็นแฟนโตะนะครับผมรักนารูโตะมากผมก็เลยต้องซื้อของนารูโตะมานะครับถึงสีมันจะแบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาสำหรับนักสะสมนะครับหรือว่าแฟนการ์ตูนนารูโตะนะครับผมคือแต่ละลายเนี่ยผมว่ามันสวยมากๆเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบตัวละครไหนก็สอยมานะครับผมซึ่งราคานะครับสนนราคามาที่ 17,500 บาทนะครับอันนี้เป็นราคา official จากทาง Seiko เนาะเอาจริงๆเนี่ย 17,500 เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเลยนะสำหรับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งแต่ก็นั่นแหละนะครับมันอยู่ที่ความชอบนะครับผมถ้าเราพึงพอใจที่จะจ่ายเพื่อให้ได้มันมาในราคานี้เนี่ยเราก็ต้องจ่ายอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมา unbox ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มารีวิวหน้าตาของมันของจริงเป็นยังไงใส่เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วก็ เราไปรับชมคลิปกันเลย ตัว packaging นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนม้วนคัมภีร์อัญเชิญอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งสวยมากนะครับแค่ packaging มานี่ก็คือกรี๊ดแล้วจริงๆมันจะมีกล่องกระดาษแข็งด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นไม่มีลวดลายอะไรนะครับก็เขียนแค่ Seiko แล้วก็มีพวกใบรับประกันคู่มือการใช้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไฮไลท์ของ packaging มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมนะก็สำหรับผมผมว่ามันสวยแล้วก็เปิดมันออกมาโดยที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสายรัดนะครับผมแล้วก็ดึงออกมาฟึ๊บเห็นไหมเปิดมามันก็จะมีลวดลายข้างในด้วยนะครับผมเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดนะฮะแล้วก็ข้างล่างก็จะมีพวกรายละเอียดข้อมูลอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเนื้อของตัวนี้นี่มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นผ้าแข็งๆหน่อยนะครับผมว่าน่าจะทนมือทนตีนนะครับแต่ก็อย่าไปทำอะไรที่มันแผงๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะจะมีโฟมนะครับผมเป็นโฟมค่อนข้างหนานะครับปิดตัวนาฬิกาไว้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาสีส้มนะครับผมซึ่งมันก็ส้มซะได้ใจกูเหลือเกินจะมีตัวล็อกนะฮะบนล่างนะครับตัวนี้นี่จะเป็นระบบไขลานนะครับผมคือเราต้องมานั่งเซตวันที่เซตเวลาอะไรเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วเราปล่อยมันทิ้งน่าจะสักประมาณ2วันนะครับมันจะหยุดวิ่งคือเวลาเราจะเอาไปใช้แต่ละทีถ้าสมมุติเราไม่ได้ใส่หลายๆวันแล้วกลับมาใส่เนี่ยเราก็ต้องตั้งเวลาใหม่นะครับผมแต่ว่ามันมีวิธีทางออกก็คือว่ากล่องนาฬิกานะครับผมที่มันมีระบบหมุนจริงๆมันเอาไว้ใช้สำหรับนาฬิกาแบบนี้แหละมันก็จะทำให้นาฬิกามันไม่หยุดเดินนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวนาฬิกาจะเป็นสายผ้านะครับแต่ว่า น้ำหนักโดยรวมถือว่าหนักนะครับผมเพราะนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยหน้าปัดเล็กมากๆสำหรับเรื่องของวัสดุนะครับผมรู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยวัสดุค่อนข้างดีนะครับจับแล้วรู้สึกพรีเมียมมากๆนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันมี detail อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่มันมี meaning มันมีความหมายด้วยนะครับเป็นกิมมิคจากในตัวการ์ตูนเองนะครับประดับอยู่บนตัวเรือนด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรมากนะครับแต่ว่าสำหรับแฟนแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขาดูใส่ใจรายละเอียดดีนะตัว body นาฬิกานะครับจะเป็นสีทองนะครับผมเป็นทองแบบหม่นๆหน่อยคือลักษณะมันดูเหมือนจะเป็นผิวด้านนะครับแต่ว่าพอลูบไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีความสากเลย ตัวกรอบนาฬิกานะครับผมจะเป็นสีเงินเงินหน่อยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเงินเงานะครับผมมันเหมือนจะมีรอยแบบว่ารอยมันเหมือนรอยด้านเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยพื้นผิวจะคล้ายๆกับตัว body นะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับให้อารมณ์ประมาณแบบใบมีดใบดาบที่มันเคยถูกการสู้รบมาแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วตรงนี้จะมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับตรง 12 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นตาสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโคโนฮะแล้วก็จะมีจุด point นะครับผมอยู่ที่ 13579 นาฬิกาด้วย ด้านข้างกรอบนาฬิกานะครับผมจะเป็นผิวขรุขระนะครับผมและเท่าที่สัมผัสดูแล้วเนี่ยมันเป็นวัสดุคนละชนิดกับไอตัวข้างบนนะจะมีตัวเม็ดมะยมนะครับอยู่ทางฝั่งขวานะครับผมอยู่เยื้องๆข้างล่างหน่อย ตัวหน้าปัดเนี่ยนะฮะลายเนี่ยมันจะเป็นลายของกระสุนวงจักรนะครับผมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีความแบบกระสุนวงจักรอะนะครับเป็นสีส้มนะครับตัวเข็มสั้นเข็มยาวนะครับผมจะเป็นสีเงินลาย brush นะครับผมแล้วก็ตัวเข็มเนี่ยก็จะเป็นสีส้มสลับดำนั่นเอง และตรงปลายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพรายน้ำด้วยนะข้างบนนะครับจะมีโลโก้ของ Seiko อยู่นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่า automatic ด้วยรายละเอียดต่อมานะครับเป็นรายละเอียดที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับตั้งแต่ 1 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเนี่ยนะครับผมตัว point จะเป็นสีส้มนะฮะตัวขอบเนี่ยจะเป็นสีทองๆหน่อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ในตัวนารูโตะฮะมีความแหลมๆมนๆนะฮะเหมือนหางส่วนเลข 10 เลข 11เนี่ยนะครับผมมันจะมีความเหลี่ยมกว่าตัวอื่นหน่อย แต่ตัว 12 นาฬิกานะฮะจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะ represent ความเป็นสร้อยของซึนาเดะนะครับที่มอบให้กับนารูโตะตอนเด็กนะฮะแค่ตรงนี้เนี่ยผมก็ชอบแม่งมากๆแล้วอะและตัวบอกวันวันที่ก็จะอยู่ที่ตรง 3 นาฬิกาฮะฝาหลังนาฬิกานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะโชว์ให้เห็นกลไกด้านในของตัวนาฬิกานะครับแล้วจะมีตาสัญลักษณ์ตระกูลอุซึมากิด้วยนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่มีฝาหลังที่โชว์กลไกของนาฬิกามากนะครับผมคือดูแล้วมันเท่ดีนะครับถึงแม้ว่าเราใส่นาฬิกาเนี่ยมันจะไม่เห็นก็เถอะนะครับผมแต่มันรู้สึกดีที่ได้ดูมันนะแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับตัวสายเนี่ยมันปิดฝาหลังไว้นะครับผมการที่เราจะเอามาดูเนี่ยเราก็ต้องถอดสายออกนะครับผมตัวสายนะครับผมจะเป็นสายผ้านะครับผมซึ่งเป็นผ้าอารมณ์แบบแข็งๆหน่อยนะฮะจะมีสีส้มนะครับตัดกับสีน้ำเงินเข้มนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชุดเครื่องแบบของนารูโตะตอนเด็กนั่นแหละตะเข็บและด้ายต่างๆนะครับผมมันก็จะออกสีเหลืองๆส้มๆหน่อยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฉดสีของตัวตะเข็บกับตัวสายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะมันแอบแตกต่างกันนิดนึงและตัวที่ล็อกสายหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมีสีทองนะครับสีแบบเดียวกับตัว body เลย ผมว่าผมไม่น่าจะพลาดรายละเอียด detail อะไรไปนะคือ detail ที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผมมาดูกันว่าอยู่บนข้อเป็นยังไงกันบ้าง ก็ถ้ามองจากระยะไกลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมฮะคือหน้าปัดมันค่อนข้างเล็กมากนะครับคือตัวดีไซน์นาฬิกาเนี่ยมันมีความมินิมอลนะครับผมแต่ด้วยสีของมันแล้วเนี่ยมันอาจจะดูฉูดฉาดไปสักนิดนึงแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกหนักอะไรนะครับมันก็ปกติเอาจริงผมรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับผมที่ต้องใส่นาฬิกาผ้านะครับเพราะปกติผมไม่ได้ใส่เลยส่วนใหญ่ที่ผมใส่นี่จะเป็นพวกเรซินนะครับพวกแบบ G-Shock อะไรแบบนั้นนะครับหรือไม่ก็เป็นนาฬิกา stainless steel ไปเลยนะครับแต่สายผ้าเนี่ยมันเป็นอีก feel หนึ่งเลยจริงๆนะก็สำหรับรีวิวก็น่าจะมีเท่านี้มั้งนะครับผมคือผมก็พยายามทำให้มันสั้นที่สุดนะครับเอารายละเอียดที่มันจำเป็นจะต้องพูดมาพูดนะครับผมพยายามจะไม่เว่นเวอร์มากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ไงก็อยากจะรีวิวด้วยความละเมียดละไมนิดหนึ่งนะครับผมแต่โดยรวมผมชอบมากนะฮะนาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่สวยนะครับผมคือมันอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยโทนสีนะผมไม่ได้ชอบเลยเพราะว่าสีมันผมรู้สึกว่ามันแต่งตัวยากนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นนารูโตะนะครับผมก็แบบอ่ะกูรักตัวละครนี้มากอ่ะกูก็จะซื้ออ่ะแล้วคือการทำออกมาของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากนะครับในรายละเอียดใน detail ต่างๆนะครับแต่เรือนเนี่ยจะมี detail ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมและจุดแต่ละจุดมันจะไม่ซ้ำกันด้วยนะครับบางตัวอย่างของซาสึเกะอย่างเงี้ยนะครับตัวเม็ดมะยมตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นลายเนตรวงแหวนนะครับทั้งที่ตัวนี้เนี่ยเม็ดมะยมไม่มีลายเลยคือผมชอบตรงนี้มากนะครับผมคือรายละเอียดที่เขาใส่มาในแต่ละเรือนมันจะไม่ใช่จุดเดียวกันนะแต่ก็นะถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อจริงๆนะครับผมเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงก็ความชอบใครความชอบมันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับมีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเฮ้ยเราอัญเชิญมาเราก็ต้องอัญเชิญกลับสิ